เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul นะ ตอนนี้ผมก็มี 3,300 เม็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถเปิดกาชาได้ประมาณ 15 step นะครับ ซึ่งผมก็จะ มาเปิดเป็นกาชาของ กาชาพันปีนะครับ เป็น กาชาครบรอบ 10 ปี part ที่ 2 นั่นเองเนี่ย หรือว่าเป็นครึ่งหลังของ part 2นะเพิ่งผมก็จะเปิด 15 step นี่แหละ ก็จะได้หรือไม่ได้อันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนะครับ กาชานี้นะครับก็จะมีหน้าตู้เป็นคุณลุงอุกิตะเกะเรนจิ แล้วก็อิชิดะนะฮะ ก็จะมาในวันที่ 31 เดือน 7 ถึงวันที่ 15 เดือน 8 นะครับ กาชาพันปีนะ แล้วแรงมากๆด้วย แล้วก็มีอิชิดะที่เป็น top PVP ตัวใหม่ครับ meta ตัวใหม่ ตัวร่วมตู้ก็มีประมาณนี้ครับ เนื่องจากผมบอกรายละเอียดไปในคลิปที่แล้วแล้วนะฮะ ผมก็จะบอกคร่าวๆแล้วกันนะครับ ไอเซนเขียวครับ ตีปกติ meta ตีปกติแรงมากครับ อิชิดะเป็นตัว drop 3ครับ พันปี drop น้ำหอมเล็บน้ำหอมใหญ่หยาดน้ำครับ แบมเบต้าก็นำไปเล่นดันกิลแล้วก็ฟาร์มทั่วไปครับ ปัจจุบันก็พอได้นะฮะ เบียคุยะครับเป็นตัว sup ทีมด้วย แล้วก็เป็นตัวเล่นด้วยครับ ก็พอได้เหมือนกัน อิจิโกะเทพทูตัวนี้ยังโอเคดีอยู่ครับ ก็ถือว่าแรงอยู่ แต่ว่าก็สู้ meta ต้นๆไม่ได้ อิโนอุเอะเขียวเป็น meta PVP ของปีที่แล้วครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังพอไหวนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ ระดับต้นๆนะ ก็จะสู้อิชิดะกับมิล่าโรสไม่ได้นะฮะ แล้วก็ โทชิโร่ม่วงครับยังใช้อยู่ครับ นิมยะก็แรงครับ แล้วก็ คุณลุงโรเบิร์ตสายตีปกติยืนข้างดันกิว step ที่ 1 ครับ จัดไป โอเคมันไม่ออกครับ ก็ไป step ที่ 2 กันต่อเลยครับ step ที่ 2 จัดไป ผีเสื้อ 2 ตัว มันต้องอย่างนี้
僕はクインシーだ。
ใครระเนี่ย
アランカルを助けることはできない。
อ๋อ อิชิดะครับ แต่อิชิดะผมมีเป็น 5/5 แล้วดิ สเต็ปที่ 3 ครับ ต่อไปเลย ไม่ออกครับ สเต็ปที่ 4 ครับ โอกาสน้อยนะที่ว่าผู้เล่นเก่าๆอย่างผมจะดวงดีอะ โอกาสน้อยมากๆครับ แต่รอบที่แล้วได้อยู่
ずいぶん人手不足なんだね、ソウルソサエティって。
แบมเบต้าครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าออกมาใหม่ๆขายดีโคตรนะฮะ เพราะว่าน้องโชว์ขาอ่อนครับ ไม่ได้ครับ ไป step ที่ 5 อันนี้ต้องออกแล้ว เพราะเขาการันตีนะฮะ step ที่ 5 10 15 20 25 ได้ตัวเลือกนะฮะ
ここからがゼロ番隊の戦いさ。
นิมายะครับ โอเค เป็น meta ฟ้าเหมือนกันนะ
俺が必ず何と
ระดับต้นๆของสีฟ้า อิจิโกะก็ยังติด meta อยู่นะครับ ของสีม่วง แต่อิจิโกะตัวเก่าพันปีน่าจะตก meta ไปแล้ว พันปีดาบเดียวน่าจะตก meta ไปแล้ว step ที่ 6 ครับ step 5 ได้อยู่นะเนี่ย ไม่มีครับ ต่อไป step 7 เลย เอ้ย นี่หน้าตู้ยังไม่ออกเลยเนี่ย 10 step แล้วหน้าตู้ยังไม่ออกถือว่าเกลือนะ อันนี้อยู่ใน step 7 อยู่ครับ เดี๋ยวมารอลุ้นต่อ ผีเสื้อ 3 ตัวแบบนี้
疑問がある。
อย่างน้อย 2 ตัวครับ
恐怖の存在しない戦いはない。
ตัวที่ 1 เบียคุยะ โอเค มารอลุ้นตัวที่ 2 โทชิโร่ โอเค อันนี้แจ่มครับ โทชิโร่ถือว่าเป็นของดีเลย step ที่ 8 ครับ โอ้ย เกือบ
冷圧で
ID เก่าๆ อย่างผมนี่ไม่ต้องลุ้นหรอกว่าจะดวงดีไหม ลุ้นอย่างเดียวเลยจะเกลือไหม แค่นั้นพอ ได้ไอเซนละ โอเค step ที่ 9 ครับ จัดมาหน่อยลูกพี่ 9 ไม่มีครับ ไปลุ้นที่ 10 กันต่อ 10มันต้องมีแน่นอนครับ มันเป็นสเต็ปการันตี
ずいぶん
แต่ว่ามันขึ้นอยู่ว่าเราจะได้ตัวไหนนะฮะ
ソウルソサエティ。
แบมเบต้าเหรอ นั่นไง แบม2/5
挽回に心がないって、そんなこと本気で。
โทชิโร่ครับ เสียงแบบนี้ แบมและโทชิโร่ โอเค เพราะว่าโทชิโร่ผมมีแค่1/5เอง ตอนนี้ก็กลายเป็น2/5แล้ว เอ้ย3/5แล้ว สเต็ปต่อไป โอเค
ずいぶん人手不足なんだね。
แบมเบต้าอีกแล้วครับ 3/5 อาจจะตัวเดียวนะครับ ใช่ ตัวเดียวแหละ สเต็ปที่12ผีเสื้อ2ตัว ไม่ออก สเต็ปที่13ไม่ออก สเต็ปที่14ไม่ออก โอ้โห โคตรเกลือ สเต็ปที่15 เอ้า แต่ไม่ออกหน้าตู้เลยนี่ก็เกินไปละ ล็อกเอาท์7วันอีกตามเคยครับ ไปเข้าไอดีอื่นเล่นดีอื่นต่อ
黒崎一護を倒して私は行く。
ใคร
陛下のもとへ。
โอ้ลงโรเบิร์ตครับ ดีครับยังไม่มีเอาไว้ปั๊มเพชรนะ แล้วหน้าตู้จะมาไหม โอ้โห ไม่ลบเกมทิ้งก็บุญละนะฮะ แต่ไอดีนี้ก็คงไม่เล่นละ ในช่วง7วันนี้ เดี๋ยวไปเล่นไอดีอื่นก่อนแล้วกัน โคตรของโคตรเกลือ โคตรเกลือ เกลือแบบเกลือโคตรโคตร ไม่น่าลงเล่นในสนามนี้เลยนะ หมดกัน 3,300 หมดเช็ดนะฮะ ก็ถือว่าได้ตัวที่ว่ายังเล่นอยู่ในช่วงนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าก็ มันไม่ได้หน้าตู้เลยสักตัวนะครับ ก็ ถือว่าเกลือครับสำหรับรอบนี้ ก็คงต้องฝากคลิปเกลือไว้แต่เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากัน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ